นายพิรวัตรพลอยสะอาด เลขที่เก้าครับ วันนี้จะมาทำอาหารไข่เจียวกันครับ ใส่ลงไป ขั้นตอนที่สองใส่ผงชูรส ใส่น้ำมันหอย ไปใส่น้ำปลา ไปตั้งกระทะ กระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป ใส่ลงมาเลยครับ รอจนไข่สุกแล้วค่อยกลับด้าน ไข่สุกแล้วตักใส่ชามได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไข่เจียวของผม